นี่ครับก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อหรือว่าพระเครื่องนะครับ มีมีหลายหลวงพ่ออันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างหน่อย
อันปัตตันเกณฑ์
พ่อท่านแกน
อ่า
วัดวัดอะไรครับพอจำได้
วัดตรงโล
โอ้อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเหมือนกันครับ
รุ่นแรกไอ้รุ่นก็ปลดอย่างรถไฟ
โอ้นี่ครับ
ซึ่งอันนี้ปัตตันปลาย
นะครับโอ้นี่พ่อท่านคล้าย
รุ่นแรกกันเนี่ย
ที่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นี่องค์เดียวกันไหมอ๋อที่เขาเรียกพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ นี่รุ่นแรกๆโอ้
รุ่นแรกรุ่นแรก
นี่ครับ
พระท่านเรียน
อันนี้พ่อท่านเปลี่ยน
วัด วัดสำนักขัน
วัดสำนักขัน ส่วนองค์นี้ครับ อ่า
องค์นี้พ่อท่าน พระท่านทวดทำกับที่พึ่งโบราณ
โอ้นี่ครับ ก็เป็นรุ่นแรกๆทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
นะมันนะ
นี่ครับอันนี้พ่อท่าน
พ่อท่านนะสั่ง
โอ้ครับสะสมไว้ ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย นี่
มายังเป็น
โอ้ยังอีกนะ
ยังเป็นติ๊บติ๊บครับผม
อ่าคิดว่าเป็นตัวอย่างก่อนอ่า อันนี้
พระท่านนำลอยองค์
วัดอะไรครับพอจำได้
วัด วัดอนุวัด อะไร ท่านนำวัด
พอท่านนั้นเนาะ
ปัตตลุงวัด
อ๋อ ถ้าคนเล่นพระเครื่องนี่จะรู้จักดีนะผมว่า อ่านี่ครับหลากหลายต้ององค์นี้หน่อยเป็นจุดเด่น
พระร่วงนั่ง
พระร่วงนั่ง
พระร่วงนั่งยุคยุคสุโขทัย
ครับ โอ้ นี่ครับ
อันพอตันพอตันคล้ายรุ่นแรกเหมือนกัน
โอ้นี่ครับ
แบบลอยองค์
พ่อท่านคล้าย อ่า อันนี้
อันพอตันทวด
พ่อท่านทวด นี่ก็จะอ่า อีกสักองค์นึงอ่านี่ครับพ่อท่านอะไรครับ
พอตันสั่งนะ
พ่อท่านสั่งอ่านี่ครับ โอ้ครับนี่ครับนี่เป็นสะสมไว้บางส่วนนะ ถือว่าเยอะครับ โอเคขอบคุณมากครับ